ได้แบบนี้แล้ว พร้อมเอาไปอบแล้วนะคะ อบในกระทะไม่นาน เรามาดูผลงานกันเลยค่ะ ใครไม่เคยต้องลอง โอ้โห อร่อยมากอะ หอมอร่อยหวานกำลังดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับเค้กกล้วยหอม สูตรใส่ชาเขียว สูตรทำง่ายนะคะ ไม่ใส่ผงฟู ไม่ใส่ยีสต์ แล้วก็ไม่ใส่ไข่ ไม่ใส่นม อันนี้เป็นเค้กเพื่อสุขภาพ ทานดีทำง่าย และที่สำคัญไม่ง้อเตาอบ ทำง่ายๆในกระทะ ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เจ๊ปานจะใช้กล้วยหอมที่สุกแบบนี้นะคะ เราจะทำเท่าที่เราต้องทานต้องการเลยนะคะ เจ๊ปานก็เอามาหั่นให้มันนิ่มก่อน ทำเป็นชิ้นๆแบบนี้ เสร็จแล้วก็เอาช้อนส้อม ส้อมนะคะ เอามายีให้ตัวกล้วยเนี่ยเละ อันนี้ก็คือเราจะใช้ความหวานจากกล้วยหอมนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากหวานเพิ่มน้ำผึ้งหรือว่าน้ำตาลได้เลยนะคะ และจะใส่ข้าวโอ๊ตลงไป ข้าวโอ๊ตเป็นเม็ดแบบเจ๊ปานหรือว่าเป็นข้าวโอ๊ตที่เป็นผงบดที่ความละเอียดน้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะ เราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เจ๊ปานจะเพิ่มความหอมด้วยผงชาเขียวนะคะ เพื่อนๆจะใส่เป็นผงโกโก้ช็อกโกแลตหรืออย่างอื่นก็ได้ คลุกเคล้าให้เข้าสีเข้ารสเข้าเนื้อกันนะคะ สูตรนี้เน้นเพื่อสุขภาพวัตถุดิบน้อย เราก็ทานเพื่อสุขภาพนะคะ ไม่ต้องใส่เนยผงฟูยีสต์ แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำตาล ความหวานธรรมชาติจากกล้วย แล้วนำมาเทใส่พิมพ์ถ้วยฟอยล์ หรือว่าพิมพ์อื่นๆที่สามารถจะเอาไปอบได้นะคะ ปริมาณตามชอบเลยค่ะ ทำทานกินเองได้บ่อยๆ สูตรนี้เจ๊ปานกล้วยสองลูกได้สองถ้วยฟอยล์แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ประดับด้วยกล้วยเพิ่มความสวยงาม ประดับด้วยอัลมอนด์สไลด์หน่อยธัญพืชอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ เพิ่มความอร่อยเป็นท็อปปิ้ง ได้แบบนี้แล้ว พร้อมเอาไปอบแล้วนะคะ สูตรนี้เอาไปอบในเตาอบหรือหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้ค่ะ แต่หลายคนบอกว่าถ้าไม่มีหม้อทอดไม่มีเตาอบทำยังไงนะคะ เจ๊ปานก็เลยแนะนำวิธีเอามาอบในกระทะก็ได้เช่นกัน ขั้นตอนประมาณนี้นะคะ เปิดแก๊สไฟอ่อนอ่อนมากๆนะคะ หากระทะกระทะที่สามารถนำมาอบได้ก็จะเป็นกระทะสแตนเลสแบบนี้นะคะ นำเค้กที่เราจะอบวางไปเลย แล้วหาฝาปิดแบบนี้ ใช้เวลาอบประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ อบในกระทะไม่นาน เรามาดูผลงานกันเลยค่ะ น่ากินมาก ทำแป๊บเดียวเอง เราก็พักทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ทีนี้ก็ทานได้เลย เค้กสูตรนี้ โอ้โห เน้นกล้วยเน้นๆเลยค่ะ เน้นเนื้อกล้วย เราก็ทานแบบดีต่อสุขภาพนะคะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยค่ะ อืม อร่อยอ่ะ หวานกำลังดีเลย เป็นหวานกล้วยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำตาล หอมกล้วย หอมชาเขียว ทำง่ายด้วยค่ะ คำเดียวไม่พอ ติดใจเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอร่อยแล้วก็หอมกล้วย หอมชาเขียวมาก ในกรณีที่ทำเยอะๆ ทานไม่หมด ก็หาฝาปิดนะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นเก็บกินได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ ไม่เสียง่ายด้วยนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานขนมก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ